วัดพระธาตุจอมกิตติ พระธาตุจอมกิตติ ตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุจอมกิตติ ตำบลเวียง อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย อานิสงส์แห่งการสักการะพระธาตุจอมกิตติ ทำให้มีจิตที่สุขสงบ มีบารมี อุดมไปด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ เจริญด้วยลาภยศ มีผู้คนสรรเสริญนับหน้าถือตา ได้เป็นเจ้าคนนายคน พระธาตุจอมกิตติ ตามตำนานกล่าวว่า กษัตริย์แห่งราชวงศ์โยนกองค์ที่ ยี่สิบสี่ คือพระเจ้าพังคราช พร้อมด้วยโอรส คือพระเจ้าพรหมมหาราช ได้รับพระบรมสารีริกธาตุจากพระเถระเจ้าชาวโกศล เมืองสุธรรมวดี นามว่า พระพุทธโฆษาจารย์ รวม สิบหก องค์ เป็นพระอัฐิธาตุส่วนพระนราชหรือหน้าผาก พระเจ้าพังคราชจึงทรงโปรดแบ่งพระบรมสารีริกธาตุออกเป็นขนาดใหญ่หนึ่งองค์ พญาเรือนแก้วได้สร้างเจดีย์ประดิษฐานไว้ณดอยจอมทอง คือพระธาตุจอมทอง ที่เหลืออีก สิบเอ็ด องค์ ทรงโปรดให้นำพระโกศแก้ว พระโกศเงิน มารองรับพระบรมสารีริกธาตุ พระราชทานให้พระเจ้าพรหมมหาราชนำไปประดิษฐานไว้ที่ดอยน้อย หรือดอยจอมกิติ ที่พระเจ้าสิงหานวัตร ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์โยนก ได้เคยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้แล้วก่อนหน้า ในปีพุทธศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ในระยะต่อมา เจดีย์พระธาตุทรุดโทรมมาก เจ้าฟ้าเฉลิมเมือง เจ้าเมืองเชียงแสน ได้ร่วมกับศรัทธาชาวเมือง ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่อีกครั้ง ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ศิลาจารึกวัดพระธาตุจอมกิติกล่าวไว้ว่า เมื่อตอนที่พระพุทธองค์ได้เสด็จมาที่แห่งนี้ พระองค์ได้ทรงถอนพระเกศาและประดิษฐานไว้ที่พระธาตุจอมกิติ แล้วพระองค์จึงพยากรณ์ว่าแว่นแคว้นแห่งนี้จะคงสืบพระพุทธศาสนาได้ครบห้าร้อยปี บางตำนานบอกว่าเมืองเชียงแสนนั้นเกิดมาตั้งแต่สมัยพระพุทธองค์ยังดำรงพระชนชีพ และเคยเสด็จมายังเชียงแสน ประทานเส้นพระเกศาให้ไว้ จึงสร้างพระธาตุขึ้นมาเพื่อประดิษฐาน